ฝนตกทั้งวันทั้งคืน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 ฝนตก
ทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนเอ๊
ทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้ง
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตก
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนฝนตก
ทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวันทั้ง
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวัน
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนฝนตกทั้งวัน
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนฝนตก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 ทั้งวันทั้งคืน